เราตัดขวดแบบนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ช่องจรัญแชนแนลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาทำระบบน้ำหยดนะครับ ทำระบบน้ำหยดจากขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำที่เพื่อนๆทิ้งแล้วที่ไม่ใช้แล้ว เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ผมก็ไปหาไปขอ ขวดน้ำจากเพื่อนบ้านมานะครับ เพราะเขาไม่ใช้แล้วเขาทิ้งแล้ว ผมก็เลยไปเก็บมา นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ส่วนวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเราทำระบบน้ำหยดแบบนี้เราประหยัดงบนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุน ค่าใช้จ่ายจะ0 บาท โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีขวดน้ำดื่มนะครับขวดน้ำดื่ม แล้วก็มีดนะครับมีด แล้วก็เชือกนะครับเชือก เราไว้มัดขวดที่ต้นไม้ของเรานะครับเราปักหลักแล้วก็มัดขวดไว้ที่ต้นไม้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ พร้อมแล้วเราไปทำระบบน้ำหยดจากขวดน้ำดื่มกันนะครับ ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ตัดขวดนะครับ
เราตัดขวดแบบนี้เราจะ กรอกน้ำใส่หายนะครับ
ตัดขวดเสร็จนะครับ เราก็เติมน้ำให้เต็มในขวดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเราเติมน้ำเต็มขวดแล้วนะครับ เราก็ คลายฝ้าเบาๆนะครับเพื่อจะให้น้ำได้หยดลงมานะครับ ดูนะครับเพื่อนๆน้ำก็จะหยดเป็นระบบนะครับ ขวดน้ำ 1,500 มิลลิลิตรนะครับจะใช้ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ประหยัดเวลา ตัดเชือกไว้เพื่อไปผูกกับ หลักที่เราปักไว้ที่ต้นไม้นะครับ เชือกเซ็ต โอเคนำขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่เรากรอกน้ำไปแล้วนะครับปรับระดับได้แล้ว แล้วก็มาผูกด้วยเชือกนะครับ โอเค นี่ครับ น้ำก็หยด ได้ทีได้แล้วครับ ดูนะครับ ดูน้ำหยด เชือกกับผูกเรียบร้อย ต่อไปเราก็นำไปผูกกับไม้ลักนะครับที่ต้นไม้ ก็โอเคนะครับเมื่อเรา ทำระบบน้ำหยด เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาผูกไว้กับลักนะครับ ที่ต้นไม้ของเรา ทำแบบนี้นะครับ น้ำจะหยดตลอดเวลา ต้นกระท่อมของผมก็จะได้น้ำตลอดนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับประหยัดงบลดค่าใช้จ่าย ทำแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขวดน้ำดื่มขวดได้ 1,500 มิลลิลิตรจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ก็เซตกันตอนการทำน้ำหยดจากขวดน้ำดื่มนะครับ หากเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆผมก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ